ชบาไพร หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของนายลอยชบาไพรก็มีแต่ความโศกเศร้าเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ และที่หนักใจไปกว่านั้นก็คือลูกเด่น ลูกของชบาไพรและนายลอยได้หนีตามพ่อเขามาด้วย ตอนนี้ชบาไพรมีแต่ความทุกข์เนื้อร้อนใจ พี่ลอย พี่ลอยอยู่ไหนนะพี่ เมียไม่ดีตรงไหน ทำไมพี่ลอยถึงทิ้งเมียไปอย่างนี้ เด่นก็อีกคน เด่นจะหนีแม่ทำไมล่ะลูก เด่นไม่ต้องตามหาพ่อหรอกเดี๋ยวพ่อก็กลับมาเอง เด่นนะ เด่นอยู่ไหนเด่น เด่นกลับมาหาแม่นะลูก และพี่จากไปไม่ต้องข่าว พี่จากไปไม่ต้องก้าวสาววังคอง ลูกในท้องเจ้ายาดิน ไงแม่ต้องสิ้นสังกา ไล่วันแล้วพี่ลอยจากไปไม่คืนมายังคล้องใจไปนักหน้า สบาไพร ทิ้งจดหมายบอกไว้ว่าจะรีบกลับ ใจถูกตับคอยตา ผัวจะมาเมื่อไร อีกลูกเด่นของมันดาไม้ไปจะบาไพรเธอเดินร้อง ราชาบาไพรเจริญรอง กองปนาวัน พี่ลอยอยู่ไหนล่ะพี่ลอย พี่น้องหน้าโรงหนัง ใครเห็นผัวของฉันบ้าง ช่วยบอกให้เขากลับมาหน่อยได้ไหม และพี่น้องหน้าโรงหนัง ถ้าใครเห็นเด็กตัวเล็กๆที่ผูกจุกไว้บนหัว พี่น้องช่วย ตามเขากลับบ้านให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ ลูกคนนั้น เด็กคนนั้นเขาชื่อว่าเด่นเขาเป็นลูกของฉันเอง พี่น้องหน้าโรงหนังจ๋า ใครเห็นลูกชบาไพรกับผัวชบาไพรบ้าง แล้ว2 เดือนกว่าที่รอคอย ตัวพี่ลอยไม่คืนลัง เศร้าสุดระแวงแสงระวัง นี่แบรอยช้างเป็นหลวง แล้วแม่รอยช้างเป็นหลวง พี่อยู่ในไม่กลับมา2 เดือนกว่ามันเลยลวง ลูกกระทวงควาวตาม แล้วเมียจะทำอย่างไร แล้วเมียจะทำอย่างไร แสนจะช้ำน่าลำเค็ญ อีกลูกเด่นไม้ไป แม่แสนเป็นบ่วงห่วงใหญ่ ชาบาไพรเตอโซกา ชาบาไพรเตอโซกา พ่ออยู่ไหนอะพ่อ เด็ดไปตามหาพ่อแล้วอะ พ่อรู้ไหมแม่จะเกิดแล้วอะพ่อ เด็ดไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อน้องว่ายังไง เห็นแม่ร้องไห้ทุกวันเลย พ่อจ๋า พ่ออยู่ไหนแล้วพ่อ ลาสงสารแต่มารดา เพราะเห็นน้ำตาของแม่เลย แล้วพอมาจากพลากแม่ไป ไม่ห่วงใยแม่เลย แม่เจ็บท้องน้องจะเกิด รีบกลับมาเถิดนะพ่อจ๋า แล้วเดินจะตามบิดา แล้วรีบกลับมานะพ่อเอ้ย แล้วรีบกลับมานะพ่อเอ้ย และยังหลงทางอยู่กลางป่า ไม่เจอหน้าผู้ใดเลย ไม่เจอหน้าผู้ใดเลยและจะเปิดเผยขึ้นอีกฉาก แล้วนั่งใจออกมาคว้ากับแฟน ผมจะนำท่านผู้ชมขึ้นลิฟต์มายังเมืองสวรรค์ สายตาที่ พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้เขาคือองค์อมรินทราธิราชเจ้า วันนี้ได้มีเรื่องทุกข์ร้อนแค้นใจ จะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่ต้องติดตามหาความเข้าใจมาสิครับ และเสียงสะเตือนเลือนลัน เอ้ยเอ้ยวันไรวัน เสียงสะเตือนเลือนลันในวันในวัดสะเตือนอาเทวดิน สะเตือนอาอมรินแผ่นดินวีดินไว้ ดังระตึกกึกกองตีอ้องนอกองในซองเน็ตไปมองเล่ไอ้แหน่ไอ้นอน ลุกขึ้นยืนช่างเออเล่งไอ้เพ่งไอ้เพชรมันโดนเปลบที่นังกูสั่งอีสั่งอ่อนสั่งอีสั่งอ่อน บนเถือกเข้าผลาสู้เมนมันจะเอ็นจะอ่อนกูจะนั่งจะนอนให้ร้อนราวร้อนร้อนเลย เสียงสะเกกาเมนะน้องเอ้ยเอ้ยเสียงสะเกกาเม เสียงสะเกกาเมไอ้เสซองดังระตึกกึกกองตองเวอาเวอน กูร้อนใจร้อนจีไอ้ทุรีทุรนเรียกผาอ้นเจ้ากดเจนเอ้ยเออเจ้ากดชา นั่งประทับลังขดไม้รดกันรดกี้มานั่งตีโรงครูนั่งสูบยูสูบยา เกี่ยวทอมพลางระว่างตีมีโนรีโนราแล้วตาวอินทราประทับลง เอ้ยเออเมืององบิน แล้วตาวอินทราประทับลง เมืององบิน แล้วร้องเรียกเวสนู นี่ เวสสนุ
กราบถวายบังคมองค์อินพุทธเจ้าค่ะ
วันนี้มีเรื่องทุกข์ร้อนใจอีกแล้วล่ะเว้ย ในบ้านเมืองของ พี่น้อง ชาวโลกก็ยังไม่หมดสิ้นคนชั่ว แน่นอนแล้ว ว่าฉันกับแกจะต้องเป็นผู้ที่กำราบปราบคนชั่ว ใครจะเชื่อไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริงไม่มีจริง แน่นอนล่ะวันนี้แกกับฉันจะต้อง กำราบปราบคนชั่วให้ได้ ตอนนี้นะเหตุการณ์ที่ฉันได้มองเห็นลงไปยังโลกมนุษย์ ฉันได้เห็นนายทองปอนและนายลอยก็มีความประสงค์เดียวกันที่จะไปรักษาองค์หญิงวีนา ซึ่งเป็นพระธิดาของนครเขลานประเทศ แต่รู้หรือเปล่าล่ะ ว่าไอ้ปอนนี่แหละ มันเป็นคนชั่ว ฉันได้ยินมันพูดกับสมัครพรรคพวกของมันว่าถ้าว่ามันไม่ได้ยาและมันสืบไม่รู้ว่าใครได้ยามันจะปล้นแล้วฆ่าทันที วันนี้ไอ้เวสสนุมึงรู้เรื่องบ้างหรือยังละเวสสนุ ทำอะไรอยู่อะ ไอ้เวสสนุ
อีโลกก แล้ววาดใสแล้วพ่ออิน
มึงรู้หรือเปล่าล่ะ ว่าตอนนี้ ที่โลกมนุษย์มันเดือดร้อนกันแล้วเว้ย ไอ้ทองปอนมันกำลังจะไปปล้นยาของนายลอย ยายพร้อมจำเปลือมึงแปลงกายเป็นผู้หญิงได้ไหมล่ะ
ไอ้ผมแปลงกายเป็นผู้หญิง
แปลงกายเป็นผู้หญิง
แปลงกายเป็นผู้หญิงไอ้ทำเปลือ
เพราะถ้ามึงแปลงกายเป็นผู้หญิงแล้วก็ กูจะแต่งกายเป็น ผู้ชาย แก่ที่มีอายุ จะขึ้นไปรอมึงอยู่ที่บนยอดเขาเวพานบรรพต
เลกายกระหม่อมทำเปลือ
ฉันจะให้นายเนี่ย ถ้าไอ้ปอนมาประสบพบเจอกับเธอเนี่ย ไอ้ปอนจะต้องถามว่ารู้จัก ภูเขาเวพานบรรพตหรือไม่แกก็ชี้ไปที่ภูเขาลูกนั้นน่ะ แล้วก็แกก็บอกว่า นายปอนเนี่ยต้องการที่จะมาหายาอายุวัฒนะใช่ไหม แล้วไอ้นายนี่บอกว่า ก็ยานั้นเป็นพ่อของฉันเอง แต่นายปอนห้ามบอกนะว่าฉันเป็นคนแนะนำ ให้นายปอนได้รู้ว่ายานั้นเป็นยาของพ่อเธอ แน่นอนฉันจะรอดูว่า ไอ้ปอนมันจะบอกหรือไม่มันจะปิดสัจจะหรือไม่ยอย่าลืมนะว่าสัจจะนี่เป็นความเป็นเครื่องหมายของคนดี คนรักษาสัจจะเนี่ย
ไอ้ผมเป็นผู้หญิง
ไอ้เป็นผู้หญิง
ถ้าเป็นคนนี้ได้ไหม
เป็นคนนี้ได้ไหมเจ้าพ่ออิน
เออดีมาก
แล้วพ่ออินจะเป็นใครอ่ะ
เรานี่จะเป็นคนแก่
ไหนลองดู
คนแก่อายุประมาณ60เท่านี้น่าจะได้ ตอนนี้จันเนี่ยก็ได้กลายเป็นคนแก่แล้วไอ้เวทนู่เธอได้กลายเป็นผู้หญิงชื่อว่าจันเรม
เจ้าพ่ออิน
หน่วยปนมาเร็วไอ้ปนมาเร็วเลยครับเขาตีปนนับคนเลยพี่น้องมานั่งให้เต็มเต็มแล้วเว้ย ก็เสียงโอ้ตีพี่น้อง ไอ้ยามันได้แรงออกพอดี หน่วยปนมันเดินทางฉันจะขึ้นไปรอบนภูเขาเวพานบรรพตเข้าใจนะเข้าใจจะพ่อมาแล้วหน่วยปอนมาแล้วเสียง คนชื่อปอนก็ที่มากันทางนั้นแล้ว มาทางนี้สิจ๊ะ ไอ้เปียกไอ้พูนแก้วเว้ย มันอยู่ไหนก็ได้เปียกพูนแก้วมึงรีบเดินตามกูมาหน่อยได้ไหมล่ะ ไอ้น้องเปียก มึงจะตกกางเกงผีล่วงกางเกงผีล่วงหญิงร่วม มึงอย่าเล่นกันเหมือนเด็กสิวะไอ้เปียก มาทางนี้ดิวะ อ้าว ไอ้เปียกมาทางนี้ที่ช้างเผือกในป่าแล้วเว้ย มาทางนี้น้องเปียก รู้ไก่โจ้เลยไอ้เปียกมาจ้ะ พบคนยิ่งปานนี้เราทำเพื่อน้องเปียกว่ากลอนจีบกันละ ไอ้ป้อนว่ากลอนได้ไหมว่าได้ด้วย ได้มาเจอสาวงามพี่น้องตามกลางไพร ผมเคลียร์ไล่ราวเทพธิดา ที่เธอได้ลงมาจากสวรรค์ รายบ้านคนที่ในป่าปนาวัน มาพบจอมขวัญที่เชิงดอย ปีนี้พลอยแปลกใจ ได้พบสาวใจเบาเต้นตึกตึก รอยเวอร์ นับกันแน่นเลยเว้ยพี่น้อง มากันตะเว้ยมานั่งกันหน้าโรงให้มากมากเลยเว้ย โอ้ รอยเว้ย มาพบสาวใจเบาเต้นตึกตึก เหมือนมาตึก
ยังนึกวันไหว งามดุจแต่ปีนี้งามนี้ก็ไร ใจเออใจมันลอยไปหาเธอ มองใบหน้านี้คล้ายๆลูกไก่ ลงอยากใหญ่แต่ไม่กล้าเสนอ บ้านอยู่ใดบอกได้ไหมล่ะเธอ เพียงแรกเจอมาประสบพบกัน บ้านคนดีน่าอยู่ในบอกมาหรือเป็นนางฟ้าลงมาจากสวรรค์ อยากรู้จักเธอนี่น่ารักครัน สวยเหมือนน้องฟันอุตสาบานี สวยสดใสเหมือนไม่ดาวิกา หน้ามีพิชยาก็ไม่เทียบชมสี อัมพัชราภาดาราทีวีช่วยแท็กซี่ เทียบน้องนี้ไม่ติด แพนเค้ก จิตว่ายายาจิตใสเทียบไม่ได้กับน้องนี้สักนิด และเจนนี่ยังลำใหญ่ ก็ยังเทียบไม่ติด แม่งามปิดช่วยทุกออกทุกใจ สาวสุราษฎร์ นฤธานี สาวราชธานีจุดมที่ไม่ได้ แม่สุดท้ายช่วยว่าในนาย อยากรู้จักเข้ามาตักสามไว้ บ้านอยู่ในบอกได้ไหมคนดีหรือลูกสาวใคร เข้าป่ามาพัก
สวัสดีแม่สาวน้อย เธอเป็นใครมาจากไหนล่ะเนี่ย มาเดินอยู่ที่กลางป่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าจันแรม เร็วแล้ว
มึงแลนะน้องเปียกในตาโชค แต่เสียงหวานเหมือนน้ำตาล บื้อ พี่ปอน พี่ปอนชื่ออะไร แล้วกูจะตอบยังไงวะ มาบอกมาแล้วว่าพี่ปอนชื่อเปียก เธอรู้จักภูเขาเวพานมัดพดหรือเปล่าน้องสาว ก็นี่ไงข้างหลังนี่ไงภูเขาเวพานบรรพต ว่าพี่1,000,000%เพ้อเจ้อนะมึงไอ้พูดแก้ว มาเพ้อเจ้อ มึงแหละ ในตาโจกเจียงวาดมันน้ำตาล นี่จะภูเขาเวพานบรรพตนี่แหละ ภูเขาเวพานบรรพตอยู่ด้านหลังของฉันนี่เอง แล้วเธอรู้จักยาอายุวัฒนะหรือเปล่า รู้จักดีฮะ เธอรู้จักยาอายุวัฒนะอย่างนั้นเหรอ รู้จักดี แล้วยานั้นเป็นของใครล่ะเธอ ยาอายุวัฒนะนั้นเป็นของใครเป็นของพ่อฉันเองจันแรมเธอพูดความจริงหรือพูดความจริง ยาอายุวัฒนะเป็นของพ่อฉันเองอ่ะ ถ้าอย่างนั้น เขาขายหรือเปล่ายานี้ไม่ขายเขาให้ ยานี้เขาให้เขาให้ ถ้าอย่างนั้นพี่ลาก่อนนะจันแรมเธอสวยมากพี่ขอหอมแก้มสักทีได้หรือเปล่าได้สิ เสร็จแล้วถ้าพี่ได้ยามาแล้ว พี่จะพาเธอไปอยู่ด้วยฉันขอบใจมากฉันอยู่บนยอดเขาเวพานบรรพตมา20 ปีไม่เคยได้ลงไปไหนวันนี้ฉันหนีพ่อฉันมาแต่คุณอย่าลืมนะจ๊ะ รักษาคำพูดคุณห้ามไปบอกพ่อฉันว่าฉันเป็นคนแนะนำยาให้คุณรู้จักแน่นอนนะพี่ไม่บอกพี่ลาก่อนไอ้เปียกบุญแก้วตามกูทางนี้เว้ย เพราะฉะนั้นตามน้องปอนมาทางนี้มา พี่ขอหอมแก้มทีได้ไหมน้อง ได้สิจ๊ะ พี่ขอหอมแก้มนะน้องสักทีนะ ได้เลย ข้างซ้ายข้างขวาเลือกเอาเลย อะไรอ่ะ จะจูบแล้ว จูบบ้าอะไรน้ำมูกเต็มแก้มแล้ว ก็โตนเลยน้องพี่ไม่อ่อนจูบใครไม่โดว่าเขาอื่นข้าวในว่าสั่งออกนอกไอ้บ้าไปแล้ว ฉันจะลองดูว่าเธอจะรักษาคำพูดหรือเปล่าในทองปอน ฉันจะรอดูนะว่าเธอรักษาคำพูดหรือเปล่า และด้วยอำนาจภูตผี ที่มาพบ ด้วยอำนาจของภูตผีที่มาพบคิดว่างามครบเธอบอกทาง กลางวีที วันธรรมสวนาก็พอดีและถึงคีรีไปประสบ พบกับตาสัจธรรม และถึงคีรีไปประสบพบกับตาสัจธรรม